ข้าวมันไก่ของวัยรุ่นศาลายา เด็ดขนาดนี้เลยเหรอ เจอแล้วข้าวมันไก่ที่ตามหากับร้านนี้ที่มีชื่อว่าเทียนตี้ น้องแถวแอบได้ยินมาว่าไก่ที่นี่อร่อยมาก เพราะเขาเลือกใช้ไก่ปลอดสารพิษมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าโดยเฉพาะ น้องแถวเลยไม่รอช้าเข้าร้านมาปุ๊บรีบสั่งเซ็ตข้าวมันไก่ไซส์ใหญ่สุดมาลองอย่างไวอยากจะรู้ว่าจะเด็ดจริงหรือเปล่า กินไปคำเดียวรู้เรื่อง เนื้อไก่ฉ่ำมาก นุ่มจนไม่รู้จะนุ่มยังไง ยิ่งกินคู่กับผักราดซอสกรอบๆที่ปรุงรสมาอย่างดี บอกเลยลงตัวมาก ส่วนน้ำจิ้มนี่ยิ่งแล้วใหญ่ เปรี้ยวเผ็ดสะใจ อร่อยจนน้องแถวต้องรีบสั่งไก่ทอดกับไก่ย่างมาลองด้วยเลยเพราะอยากรู้ว่าจะทำถึงเหมือนกันหรือเปล่า อือหือยอมเขาเลยจริงๆ ไก่ทอดคือกรอบนอกนุ่มใน ส่วนไก่ย่างหอมมาก คือเกินเรื่องทุกเมนูเลย ส่วนจานนี้ร้านแนะนำให้ลองข้าวต้มไก่สไตล์จีน ที่กะทำเล่นๆ แต่ดันขายดีซะงั้นก็แหมอร่อยสักขนาดนี้ใครจะอดใจไหวล่ะคะ แถมวัตถุดิบคือให้มาแบบล้น มีทั้งเห็ดถั่งเช่าสีทอง เห็ดหอมบราซิล เห็ดเยื่อไผ่ กินคู่กับข้าวญี่ปุ่นนุ่มๆ คือถูกต้อง กินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวาน ไปกันต่อกับอำพันดอกท้อ เมนูที่หาได้ยากในเมืองไทย แต่มีให้กินที่ร้านนี้ เพราะเขานำเข้าวัตถุดิบเอง ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ บอกเลยต้องลอง น้องแถวขอยกให้ร้านนี้คือตัวจริงเรื่องข้าวมันไก่ย่างศาลายาไม่ได้เวอร์นะ แต่ถ้าใครคิดว่าน้องแถวโม้ก็ต้องรีบมาพิสูจน์เองแล้วแหละพิกัดอยู่ซอยตั้งสินศาลายา เปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มนะ